รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางวันนี้มีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเป็นคนหนุ่มครับเป็นความหวังของผมเลยล่ะที่สามารถที่จะลดความขัดแย้ง แล้วก็อยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างมีมิตรจิตมิตรใจแต่ยังรักษาความเข้มแข็งของการรักษาผืนป่าและสัตว์ป่าได้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางมีชุมชนที่จะต้องสัมพันธ์อยู่30กว่าชุมชนอยู่ผิดพรบเลยอยู่กลางเขตแต่อยู่มาก่อนเขตรักษาพันธุ์
ครับ
เขตอุ้มผางจัดการยังไง
ระหว่างที่รอพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยนะครับ กรมสั่งไว้ชัดเจนว่าราษฎรยังสามารถยังคงอยู่ยังทำกินได้ตามปกติแต่อย่าบุกรุกอย่าอะไรแผ้วถางเงินเดือนก็ไม่มีนะ
แล้วหัวหน้าให้เขาเดือนเท่าไหร่เนี่ย เอางบที่ไหนมาจ่าย
เขาเรียกอะไรนะ นอกจากไม่ให้แล้วไปกินข้าวบ้านเขาอีกนะนิยมนะ
ครับครับโอ้โห โอ้งี้ราชการไม่
พญา
โอ้โห
ดูแล้วถึงบอก
เนียนเลย
เนี่ยมาเจอที่เนี่ยที่ว่ารู้สึก บอกผมอึ้งอ่ะอาจารย์แม้กระทั่งว่าที่วันที่คุยกันเขาบอกเรื่องอาหารการกินมาเฝ้าป้อมยามทางเขตไม่ต้องห่วง เขาจะจัดการมากันเองน้ำตาผมแทบไหลรู้ไหม
ป่าอยู่สุดท้ายทำเพื่อคนในความรู้สึกของหัวหน้า
ความหมายคือว่าสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันเพื่อคนไม่ใช่แค่ประเทศไทย เพื่อคนทั้งโลกนะฮะคำว่าป่าอยู่สัตว์อยู่น้ำอยู่อะไรพวกอยู่เนี่ยนะฮะ มันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนธนาคารนะที่สุดท้ายมนุษย์ก็ต้องมาใช้พวกนี้อยู่ทั้งหมดนั่นแหละ อาจารย์แล้วที่สำคัญที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ธรรมดานะ
ทำไงไม่ธรรมดา
นายอำเภอเขาแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานทุกคนที่มาทำอยู่เนี่ยฮะ
นอกจากหล่อแล้วเป็นไงอีก เหรอ
เราประสานกันเรื่องอำเภอนายอำเภอจะ
ก็ใช้ระเบียบทางมหาดไทยมาช่วยได้อีก
ใช่ฮะเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการ
โอ้เดี๋ยวนี้การอนุรักษ์นี่มี
ครับแล้วก็มอบหมายให้อยู่ในความรับผิดชอบของหัวหน้าเขตในการดูแลเพื่อปกป้องเขาเวลาปฏิบัติงานด้วย
หน่วยงานราชการอื่นมาช่วยกัน อ๋ อ นี่ก็เท่ากับว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางวันนี้นอกจากจะ มีกรมอุทยานกรมเดียวแล้วยังดึงราษฎรมาร่วมด้วยแล้วยังมีส่วนราชการอื่นเห็นดีเห็นงามแล้วก็ร่วมมือกัน
ครับ ก็ ครับ
รักษาป่าผืนนี้ไว้ให้คนไทย
ใน ครับผมครับ
ทุกคน หัวหน้าจะพาไปดูอะไรครับ
เดี๋ยวพาไปเยี่ยมราษฎรอนุรักษ์ของเราที่
ราษฎรอนุรักษ์
เขาเรียกว่าราษฎรอนุรักษ์นำร่องส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่เกษตรกรนำร่องใช่ไหมฮะ
ครับ
ของพื้นที่เราก็จะมีราษฎรอนุรักษ์นำร่องที่ร่วมทำงานในเรื่องของ การดูแลรักษาป่ากับพวกเรานี่แหละฮะแล้วก็รวมถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ด้วย
เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ครับ
ครับ
ของบ้านของคุณประวัตินะครับ
บ้านคุณประวัติ
ครับครับ
ครับ
เชิญดีกว่าฮะ
ครับ หัวหน้านำขึ้นมาเลยครับ โอ้นี่มีจักสานด้วยโอ้บ้านนี้กิจการเยอะนะเนี่ยพรรคพวกมากันหลายคนเห็นหน้าบ้านคุณประวัติเขียนไว้ว่าสวนคนขี้เกียจ
ขี้เกียจเดินไกล
มีแต่เขาจะทำคนขยันนี่ทำแปลกมากเลยสวนคนขี้เกียจ
อ่า อ่า อ่าขี้เกียจไปที่อื่นอยู่ให้อยู่ในรอบบ้านเรานี่แหละ
ขี้เกียจไปที่อื่นครับ ครับ
เหรอแล้วก่อนเป็นสวนคนขี้เกียจที่มันเหมือนป่าอย่างนี้เป็นอะไรครับ
อืม
เมื่อก่อนนี่นะครับ เมื่อก่อนก็มันเป็น เหมือนไร่ครับเราทำไร่เมื่อก่อน
ไร่อะไรครับ
ไร่ข้าวครับ
ไร่ข้าวอ๋อมันก็โล่งๆอะสิ
ใช่ ครับเราเปลี่ยนตอนนี้เราสนใจเกี่ยวกับ เนี่ยครับเราอยากอยู่กับต้นไม้แบบ เกษตรสินค้าเนี่ยเราก็
เกษตรสี่ชั้น
เราค่อยมาปลูกใส่ต้นไม้ทั้ง สิ่งที่กินได้ใช่ไหมเรามันรวมกันหมดเลย
คุณประวัติอธิบายเรื่องเกษตรสี่ชั้นหน่อยได้ไหมครับ
เรื่องเกษตรสี่ชั้นนี่คืออะไรหนึ่งเรา ที่เรามันอยู่ในข้างล่างใช่ไหมครับมีโบมิ้น
ขมิ้นก็พืชหัว
โบ ครับแล้วก็ไอ เขาเรียกว่าคาอะไรเนี่ย
ค่ะตะไคร้
พวกข่าพวกข่า
ข่า
คา ไอสองนี่ชื่อว่ากาแฟเนาะกาแฟนี่
อืม
กาแฟ
เป็นชั้นที่สองแล้ว
อ๋อมันต้องการร่มเงา
อืม
ใช่ชั้น
ครับครับ
อืม
ที่สองนี่คือกาแฟ
มา
ชั้นที่สามแล้วก็คือเป็นไอเนี่ยพลู
ปลู
อืม
พริกไทยอะไรเนี่ย
พริกไทย
อ่าที่ปลูกเลื้อยไว้เนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็มันเป็นหมาก
อ่า
มะพร้าว
อืมซึ่งพวกเราต้องกินต้องใช้อยู่แล้วในวิถี
ใช่อีกชั้นหนึ่งก็เป็นต้นไม้ที่เราต้องการอ่ะ
อืม
คือ
อ๋อถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันก็จะไม่แย่งแสงกัน
จะไม่แค่แสกันก็อยู่กันได้ครับ
อ๋องั้นในพื้นที่ข้างบ้านเราเล็กๆนี่ก็ปลูกได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่าง
เพราะว่าไม่แย่งแสงกัน
ครับ
แล้วตอนแรกๆทำเขาชาวบ้านเขาว่าไม่ว่าแปลกอะเพราะไม่มีเหมือนบ้านใคร
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่มันคือเขาไม่ได้เห็นนะเขาก็เลยไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออ๋อตอนเราเริ่มปลูกใหม่
เราก็เลยเริ่มปลูก
ๆ
ก็เราศึกษาไปเรื่อยคือต้นไม้นี่คือตัวสำคัญไง ตอนนี้เราจะตัดต้นก็โอ้เราก็คิดยากเหมือนกัน
อืม
ต้นไม้ต้นนึงโอ้ น่าสงสารมากเลย
น่าสงสารมากแล้วบ้านของเจ้าของสวนคนขี้เกียจนี่มันมีเพื่อนบ้านมาเต็มเลยนี่ลูกหลานป่ะ
ครับรู้ละ
นี่ลูกเหรอครับลูกสาวป่ะ
ครับ อันนี้เป็นหลานครับ
หลานเนาะ อ๋อแล้วนี้ ญาติคุณประวัติป่ะ
ครับเป็นญาติกัน
ญาติกันแล้วมาทำอะไรกันเนี่ย
ก็มันทอผ้า
ทอผ้า
ครับ
ตอนนี้เขาทอยังไงกันบ้างพัดลองอธิบายเรื่องผ้าทอให้ฟังหน่อยสิ
ก็ตอนนี้ก็จะมีทอสองแบบอะค่ะก็จะมีทอแบบส่วนหนึ่งก็เป็นย้อมสีธรรมชาติ
อืม อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นย้อมเคมี
อืม
เป็นด้ายเคมีที่เขาทออยู่อะค่ะ
อืมลองอธิบายขบวนการที่ทำงานของกลุ่มอะไรนะกลุ่
กลุ่มผ้าทอจอมป่า
มผ้าทอจอมป่ามันเป็นยังไงครับอธิบายสรุปให้ฟังมันหน่อย
ก็เริ่มต้นคือมูลนิธิสนับสนุนงบประมาณก็คือเหมือนกับว่าคือในชุมชนนะคะ
อืม
คือชาวบ้านเขาก็มีวิถีเดิมก็คือทอผ้าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อย่างนี้อยู่แล้วเขาเรียกอะไรนะกี่เอว
อยู่แล้ว ใช่ค่ะกี่เอว แล้วทีนี้เราก็ มีงบมาแล้วก็พาชาวบ้านไปศึกษาดูงานข้างนอก เพราะว่าดั้งเดิมนี่คือคนรุ่นใหม่เขาย้อมผ้ากันเองไม่เป็นละ
อืม
ก็คือเขาก็ไม่มีความรู้ในเรื่องของวิธีการย้อมผ้า
อืม
เราก็เลยเป็นเจ้าหน้าที่แบบมาประสานงานให้พาชาวบ้านเป็นตัวแทนแต่ละหมู่บ้านนะคะ ไป ดูงานศึกษาดูงานข้างนอก
อ๋อแล้วตอนนี้กลุ่มของที่พัดทำงานอยู่ด้วยนี่เป็นยังไงบ้างครับมีสมาชิกเยอะไหมยังไง
มีเยอะค่ะตอนนี้ก็มีประมาณเริ่มต้นมีแค่ไม่กี่ครอบครัวแล้วก็ไม่กี่หมู่บ้าน มีแค่ 2-3 หมู่บ้านแต่ปัจจุบันเนี่ยขยายเป็นประมาณตอนนี้น่าจะมี8หมู่บ้านละแต่ว่าสมาชิกมันก็จะมีเข้าๆออกๆแต่ส่วนใหญ่ก็คือก็ยังอยู่เยอะค่ะ
ครับ ตอนนี้อยู่สักกี่คนครับประมาณ
ประมาณ150กว่าคน
150กว่าคน
ค่ะ
โอ้กองทุนนี่เปิดเผยได้ไหมเงินเท่าไหร่แล้ว
กองทุนตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ 30,000 นะคะตั้งแต่เริ่มโครงการมานะคะ
แบบ 30,000 ก็เป็นโครงการกองทุนเล็กๆเนาะเงิน30,000เขาเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าสมาชิกอะค่ะเขากรณีเจ็บป่วยอย่างเงี้ยไม่มีเงินที่จะแบบ ไปรักษาเดินทางค่าเดินทางเนี่ยก็ให้มายืมเงินกองทุนของผ้าทอได้
เออ อืม
จาก 3-4 ปีที่ทำงานมารวมถึงกับ
เออ
<clears throat> หลายๆหัวหน้าที่ผ่านมา
เออ
ณปัจจุบันเนี่ยเราก็เชื่อว่าวิธีการนี้เป็นวิธีที่ทำให้คนอยู่ได้ป่าอยู่ได้สัตว์ป่าอยู่ได้ณปัจจุบันนี้นะ
อืม ถ้าครอบครัวนำร่องนี้คุณประวัติอยู่ได้
ครับ
เป็นหนี้ไหม